โอ้จ่อยสิแล่นไปไสนี่ ฮะ สิแล่นไปไส คือบ่ดำนาโหสิแล่นไปไส
เขาเอื้อนกัน
<laughs> ไปสบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้ะสบายดีตอนสวย ปะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง รถตลาดก็ลงมาหอดให้น้าพี่น้องเอ้ย ปะไปเบิ่งมีหยัง ตลาดทุ่มพวง
สบายดีป้าลุง
อ๋อสิได้กินแล้วยิ้มเปื่อยแล้วนะ ก็เบิ่งตลาด เอาไปเอาบ้านน้ำเด้อ
ฝากมีหอนมาม่าพร้อม
ยินอยู่
แม่นมีฮอดมาม่า
เอาบ่
กาแฟเอ็มร้อย
เอาหยังก็สิเอาหยัง นี่เอาหอกกาบกับอันนี้
เอากลับบ่
กับอัน แม่นสังขยา
เอาจากอัน ครับ
อันเท่าไหร่
อันละ5,000
เอาหยังนะเอาซอง
สองเนาะ
แล้วก็เอาข้าวปาดซองเนาะจอยเนาะ เจ้าสิเอาหยัง เอาหยัง
เขาป่า
เอาปาดมา
เขาป่าเรา
ข้าวปาด อันละ5,000 กีบพี่น้อง เงินบาทก็บ่ฮอด20 บาทซ้ำ15 บาทเขาจะฮอดหรือเปล่า มกยังนี่
มีหมกปลากับหมกไก่
จ้อยเอาบ่ซาลาเปาเห็นอยู่พี่
ไม่ใส่ยังคือยังไม่
นี่ซาลาเปาพี่
กระเป๋า
ไปเลย
<laughs> กลัวหัวซุกค่ะพี่ ก้อนเท่าไรซาลาเปา
ไม่ใช่ซาลาเปาจะว่านะ
ถุง5,000
ของ 5,000 พี่ทำเราจับพี่
ไม่ใช่ซาลาเปานะ
เดี๋ยวยาม
เอายังอีก
เอาไปถุงซาลาเปา
เอาไปเพื่อเอาวันนี่ตี
เอาอีกบ่ซาลาเปา
ขนมพัดอร่อยเลย
อย่างละสองเนาะ
เอาข้าวปาดเนาะ
อย่างละสอง
บ่
ขนมก็อร่อยเลย
เอาข้าวปาดเอา
ซาลาเปาบ่เอาบ่
เอาทุ่งนึง
เออ
นั่น ได้ยินบ่ขนมอึ่งได้จ้อยเอาบ่
เอากระเป๋าเพิ่มอีกบ่
เราเห็นอยู่ขนมอื่นนี่ไง
เอานะแม่ เอามาให้อันป้าลุงเบิ่งดูขนมอึ่งน่ะเป็นอะไรคนลาวมักเอิ้นขนมอึ่งพี่น้อง
สาม
นี่หน้าตาขนมอึ่งเป็นจังได นั่น
เอาคือเอามาผสมสัก
เอาเบิดนั่นแล้ว
เอาเบิดแล้วแหละครับ
มา
นี่ยื่นมาให้ป้าลุงเบิ่งดูขนมอึ่งนะ นี่พี่น้องจ้าอันนี้คือขนมอึ่ง <laughs> มีน้ำจิ้มพร้อมใบเตย
นี่ไรเป็นที่ซุปปุ๊บเลย
พอแล้ว
เอาอีกบ่ บ่อีกบ่อย่างหนึ่งเป็น50เลยเอาวุ้นบ่
เอาน้ำหวานซะ
เออถั่วดำบ่
แม่น เพราะแม่สลอยน้ำมากินน้ำหวาน
มึงหมักถั่วดำไหน หมักถั่วดำ
แม่นบ่กินน้ำกันกับปลารวยเด้อ ไม่ใหญ่มือได้สิมาน่ะโอ้ยหอม เจ้าคือเก่งแท้ลูก
ไปกอดบักเป็นก้า
เอาได้ครับหิวครับ
เป็นแสเป็นสาวเนาะทำ
พอดี50,000พอดี
50,000 50,000กับบ่ฮอด100 บาทซ้ำพี่น้องร้อยเดียว100เดียวนี่นะ
ไม่ขายขนมอึ่ง ขายขนมอึ่งเขาขายขนมอึ่ง
เอาจ่ายนะแม่เงินในใช้เงินจ้ะนะ เจ้าเหรอวะสิซื้อให้เอ้ยกินนะ
ไม่ได้ถือ ว้าว
โหข้าวหอมข้าวหอมกระยะโหปั่นข้าวหอมน้ำ ป้าไปหาอาวันไปยัง แบ่งอาวัน มันเลยค่อยแล้วโคตรก็มาดำซอยกันที่เก่าพี่น้อง โอ้ไอ้จ่อยไปย่างเลยไป
พอแล้วยังไม่ตันนะ แต่ว่าใครขนมอึง โอ้ย
หอมเอ้ย
อย่าชอกัน
แต่อยู่บ้านเบาอ่อนนะพี่น้องอยากยังก็บ่ได้กินมันบ่มีคนมาขาย
กินเลยอยากกินเป็ดอยากกินไก่อยากกิน
เออ จะก็ฮู้ว่าเขาอยากกินเป็ดกินไก่อยากกินหมูแล้วนะ
ปิ้นหมูกินงัว งัวฟู
<laughs>
อยากกินปิ้นงัว
จะตามติดข่อยแม่นบ่ฮะ
ไปเลยอยากกินปิ้นงัว
<laughs>
แต่ว่า
บ้านเพิ่นน่ะมันบ่มีอัน
ใครขนมอึ่ง
ป้าคือสื่อลายเด้อ
โอ้
ใส่แมวนะหาซาลาเปา
บ้านเพิ่นน่ะอย่างนี้ก็บ่ได้กินตลาดพุ่มพวงก็บ่มีมาหรอก
หลายอย่างเลยจะได้สอง
มันไก่ตลาดปักซ่อง
สวัสดีพี่น้อง
อ๋อ
จะได้สองอย่างเขาได้หลายอย่างเลย
งานไทย
ซาลาเปาแล้วก็ขนมอึ่ง
เอาให้เออวันนะแม่จะสิเอาให้เราทงไหน
แล้วก็ถั่วดำ แล้วก็ข้าวกำข้าวโพด
เอาทำไมคุณให้น้อยจัง
อ่ะ
<laughs> บ้านเพิ่นว่าสบายดีเด้อค่ะเด้อโอ้ยขอบใจเด้อทำ
แล้วก็ข้าวปลา จะได้จะข้าวปลากับขนมอึ่ง
มาบ่มลุงอันเออวันบ่ยันเราบ่ตุ้ยบ่
ขอบใจเด้อ
ถ้าอยากรับ เราบอกว่า
พี่น้องเอ้ยบ่เห็นหน้ากันซอกซ้ำมื้อคือว่าโดนโดน
เอา บ่ยัน
ให้
รู้สึกว่าคิดฮอด
จนหนี้ขึ้นมาบ้านติ
มามันตื่นกันบ่สบายดีพี่น้องระวังตื่นกันเด้อ
ไอ้วันขายขนมอึ่ง
มาก็สิได้สวดสวดอยู่นั่นนี่แหละพี่น้องเพอมันหลายคน
แล้วแล้วจะพูนอร่อย
ยัง
เป็นไหนมาหุ่ลุ่มมื้อนี้แหละ
ยังหลายบ่
หลายเติบ
ถาฮุบคนลงบ่
มีน้ำเยอะ
มี น้ำเขาบ่ได้อึดหน้าเป็นหน้าบุ่งหน้าทาง
แน่คือบ่ให้เขาจ้างโลก้าแลตื้อมืออื่นแล้วก็ฮุบกันไปโหลดแล้วนี่เขาอยาก
จ้างแล้ว
จ้างไว้บ่มื้อเนี่ย
ทั้งดำทั้งลก
จ้างโลกเขาจ้างดับ
เฮ้ย
เอาเขาจ้างตะโลกเด่นนั่นน่ะ
ต้องพ่อจังบ่ได้ลงแค่นั้นจ้าง
บ่ฮู้เนาะ
นี่นะให้ใหญ่มาตัวนี้บ้าไผ่ใหม่นี่บ่ได้ แบบไผ่ใหม่นี่นะให้ใหญ่มา
โอ้ยเดี๋ยวมื้อแลงก็ได้ไปคือเก่า
โอ้ยต้นกล้าก็เป็นยังนี่
นี่นะให้ยายมาพอหน้าแข็งบ่
น้องชายสลอก็มาดำเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ดำ
ข้าวต้นกล้าเป็นยังนี่ ไอ้แป๊บ
แม่
ดำซอยสวรรค์
ข้าวต้นกล้าเป็นยัง
นาเขานะคาดอยู่3มื้อยังดำได้ยายเอ้ย
โอ้ยนามันอ่อนเนาะ
โอ้ยโซอ่อนเด้
นาอ่อน
มานาเฮาสิแข็งกระแด่โลด
ควานี่
แล้วก็บ่ได้มีอันนั้นใด
ไอ้วัน
บ่ได้มีขี้กระเดือนคือนาเฮาใด
โอ้โอ้โอ้
บ่มันเป็นหน้าอันดินของ
ขอบใจขอบใจ
ดินดำ
เออ ถ้าเราสร้างกันขี่กระเดือนเขาไปอยู่ในมัดกะ
เบิ่งในปากกาแล้วนะน้อย
ใจมันสิเหียนะ
บ่มีหญ้าก็บ่มีนาเขานะ
ทั้งยังไงก็มักเล่นขี้กระเดือน
ก็บ่มีหญ้า ปะจ้อยลงเฮาบัดนี้
มันบ่งามเลยเขาครับ
นี่แหละพี่น้องเพิ่นกระดำซ้ำแม่ลูกอันนี้บ่แป๊บมาซอยเลยเป็น
เออสิบดก้าแล้วนี่สิขึ้นโลกก้าบัดนี้
4
เฮาซุมเฮาแห้งเห็นหมดปิ้งให้นั่นน่ะ
เบิดกาขึ้นโลกกา
ตายแล้วว่าอะไรมันเข่าก้นเลย
เออก้าลงตั้งแต่เมื่อคืน
สู้ๆนะวัน
ค่ะ
บ่ไหวกันนี้ไปดำซอยเอื้อย
บอกว่ากันนี้มาดามช่วยน้อง
บ่จ้างกับบ่ดำซอย
กันไปกันมา
<laughs> ไปจอยเฮาลง
อย่าตัน
ลุย ไปไป
จังโบนจังเลย
โซ่วอยเนาะทำ
ช่วย ไอ้ไม้ให้ขนม
พอดีแล้วเบิดกะคาบเศร้านี่เราก็สิขึ้นปักซอง โฮ้ ป่าใหญ่ละบ่ มาจอบเบิกป่าข้างหน้าก็นะ โอ้พี่น้อง ยัง
ซ้ำเก่าใหญ่กว่าเก่าแน่เลย เออป่าใหญ่แล้ว ไอ้ไม้ป่าใหญ่แล้ว
ปลาดุก แล้วดำหน้านี่แหละเอาหัวหานมาเกลือไป ไปไปไป
ปลาดุกใหญ่แล้ว
อ่อยคาดหน้าแล้ว
ปลาดุกใหญ่แล้วปลาดุกใหญ่แล้ว
อ่อยคาดหน้าสิแล้วเดี๋ยวมาเด้อมาเด้อ เอาขนมไปเปิดหน่อยอ่อย ไว้อยู่ใจ
ไว้
ไว้บ่ ไว้บ่นาแขงนี่
โอ้ยไว้อยู่
เอาน้ำนี่
ดีใช่ปะ
ขนมกะหวานโพดโพดโพด
สิบ่เป็นเบาหวานบ่
หวานโพด สิเป็นเบาหวาน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ จ้าเจ้าก็บอกให้พ่อเจ้ากินนะ ฮะ
ไม่ใช่ว่าบ่งปีกเขาเห็นมันอยู่ใน
น้ำมึงเอิญเฮ้ย
ยาต่อ
มาเบิ่ง
ระเบ้าสลอดไทยตัวนั้น
โอ้ ยเค็มแต่เด้
บ่าวอ่อยเพิ่นขาด
เขามีแต่หวานเถอะ
เหม็นกุยแต่เด้
นั่นคือมาตา
ทรมานเพิ่นผัดเค็ม
ขนมอย่าง
เหม็นกุยเจ้าของบ่อาบน้ำ
อัน 5,000 กีบ
บ่อาบคำเจ้าบ่อาบ หาบ่ผ่าอาบก่อน
ต้องอาบตอนเที่ยงแต่ว่าลงมาแล้ว
ช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า
พักเบรก
อาบตอนเที่ยง
ต้องเติมพลังนะคะ
มีตลาดเคลื่อนที่
เที่ยงกับตอนแรง
ตลาดพุ่มพวง
ตลาดมาส่งฮอดถึงที่ได้บ่
ตลาดพุ่มพวง
แม่น บ้านเจ้าน่ะบ่มีได้อ๋ออยากยังก็บ่ได้กินเนาะ
เอาเบาะอยู่คุณตรงนี้
บ่มี
เงียบเลย อยู่พี่นะบรืดอยู่แถวกลางทงก็เจ้าลงมาฮอดที
ขายมักทั่วมักแตงนะอยู่นะกินก็บ่มี
ตะกี้น่ะมีอยู่เดี๋ยวนี้จักหายไปไส
แต่ว่าแต่ละบ้านบ่คือกันเด้ขึ้นทางเหนือผัดอันนั้น
น้ำแน่
มีแต่ผลไม้
แม่น
ตลาดพุ่มพวง
มันใต้ลงน้ำแล้วตะกี้ก็นี่โอ้ย
เดี๋ยวไปยาวต่อ เอาขนมไปพ่อให้พ่อเจ้ากินนะไว้นะเราว่าสิห่อเดี๋ยวไว้ เอาข้าวปาดไว้
มันเลี้ยวบ่ได้เด้อมันเลี้ยวบ่ได้เตะการคอได้หางมันน่ะ
ไปมันต้นได้
เราสิห่อแล้วบอกขนมใส่ให้เรา มันเลี้ยวบ่ได้
เลี้ยงเขาบ่คุ้มคันมันน่ะคุ้มคันมันไม่ปวดอยู่เลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ปวดปวงข้างหน้าหาง บ่คุ้มก็บ่เป็นหยังดอกให้เคยไม่ขุด
<laughs>
หัวท้ายไปแล้วมันใหญ่ๆมันเลี้ยวเอาบ่ได้
กิ่งแทงตายแล้ว
จะมีแต่เส้นค่ะ
ให้นี่คือสิเบิดแล้วเนาะกะ
ละคน
ยังอีกไข่นึงได้อีกไข่นึงได้นี่เนาะ แก้มันบ่ได้เปลืองพี่น้อง
ขึ้นเอาจักมาจูบเพื่อให้น้อยเลยดำ
โห
บ่อันนี้จุดเป็น สูบน้ำบริยากว่อนใส่แจน
พอกะมันเลยอ่ะ
แม่น
ท้ายเทิงน่ะทั้งไปโลด
ใจไม่ยังอ่ะ
ทั้ง
เพราะมันบ่มีน้ำมันเหลือแต่ในหนองนี่น้ำนะพี่น้อง
เป๊กเป๊กเป๊ก
เด็กอะนักกระชนนี่นะเรือให้เดียวเนี่ยมันเรือ
มันอึด น้ำ
ท้ายเทิง
กล้านะ
บ่ได้เปลืองเลยก้านะ
ไปคือ เอาเครื่องก็ให้ปะ
มีแต่ว่าพ่อ
คือเอาจักมาจูบป้าจูบนี่ฮะทำให้หน่อยทำบัดกะ
การบ่เปลืองมันการน้อย
แคบอยู่
พาไปเอามันสิพานเคยมา
<laughs>
ไม่ง่ายหรอก
ร้านเคยเมาไอ้บดมือเดี๋ยวมันบ่ได้กินข้าวเที่ยงได้
นาน นาน <laughs>
ไปเอาอันจักมาสูบน้ำ
ไปเงาต่อไปนี่
บ่ว่าเพียงเหรอ
เอากระแปดงู
เอาเงาเงา ให้นี่อย่าแข็งเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาดแล้ว
เอ้า ขนาดนั้นก็คาดแล้วนะนี่
ขาดรอบเดียว นี่ก็ขาดสองรอบพี่นาครับ
คาดทอบเดียวพี่น้อง แต่บ่ต้องเปลืองน้ำมันหลาย คาดทอบเดียวยังแข็งแล้ว มันแดดมันดีแต่ว่ามันหลายคนพี่น้องเอ้ย แม่น้องน้อยกำลังไปเอา น้ำมาสู่ พี่น้องจ้าเมื่อนี้เธอก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าจะทำกันแล้วสบายดี